การรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดอุโมงค์ลอดใต้ทางรถไฟบางซื่อวัดเสมียนนารี นายเอกรัฐศรีอรยันพงศ์ผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เปิดเผยว่ารฟท.ได้ตรวจสอบความเรียบร้อยและเตรียมความพร้อมของอุโมงค์ลอดใต้ทางรถไฟและถนนรถไฟซึ่งเป็นอุโมงค์ที่เชื่อมระหว่างถนนกำแพงเพชร 2 บริเวณสถานีรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงจตุจักรกับถนนรถไฟโดยจะเริ่มเปิดให้บริการในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกและแก้ไขปัญหาการจราจรของประชาชนในพื้นที่เขตบางซื่อที่ผ่านมานายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้สั่งการให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการปรับปรุงอุโมงค์ลอดใต้ทางรถไฟและถนนรถไฟซึ่งเป็นงานที่เกี่ยวกับการเชื่อมโครงข่ายการจราจรรอบสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สำหรับการใช้เชื่อมต่อระหว่างถนนกำแพงเพชร 2 บริเวณสถานีรถไฟชานเมืองสายสีแดงจตุจักรกับถนนรถไฟช่วงบางซื่อจตุจักรวัดเสมียนนารีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่เดินทางมาใช้บริการรถไฟชานเมืองสายสีแดงและช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรให้แก่ประชาชนผู้สัญจรไปมาในละแวกใกล้เคียงค่ะขณะเดียวกันรฟท.ก็ได้เร่งรัดเข้าดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้าแสงสว่างระบบสูบน้ำภายในอุโมงค์และร่วมกับสำนักงานเขตบางซื่อสำนักงานเขตจตุจักรสน.เตาปูนสน.ประชาชื่นตำรวจรถไฟ SCG และสำนักงานประปาสาขาพญาไทฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวจราจรจัดเก็บขยะมูลฝอยจนเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วทั้งนี้ขอความร่วมมือประชาชนให้เคลื่อนย้ายรถยนต์ที่จอดกีดขวางการจราจรบริเวณริมถนนและทางเข้าออกอุโมงค์และเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหากลุ่มคนร้ายเข้ามาทำความเสียหายกับทรัพย์สินราชการในอนาคตการรถไฟและกองบังคับการตำรวจรถไฟได้ประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ออกตรวจตราพื้นที่โดยรอบอุโมงค์อย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ดีค่ะการรถไฟขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนใกล้เคียงช่วยสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาป้องกันไม่ให้บุคคลใดเข้ามาสร้างความเสียหายกับระบบสาธารณประโยชน์รวมถึงช่วยกันไม่ทิ้งขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูลลงบนพื้นผิวจราจรเพื่อทำให้อุโมงค์สามารถใช้งานและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อส่วนรวมในระยะยาวสืบไปค่ะ